สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์นักดนตรีทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนักดนตรีลูกค้าทุกท่านนะครับผม วันนี้วันที่ 14 มกราคม 2565 นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคีย์บอร์ดนะครับ จากค่าย Yamaha นะครับ Yamaha PS-6100 นะครับผม เป็นคีย์บอร์ดสไตล์วินเทจนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สวยนะครับเครื่องนี้ นะครับ ให้อารมณ์เป็นอนาล็อกครับปุ่มกดทุกอย่างใช้ได้นะครับ กดติดทุกอย่าง คีย์กดติดทุกคีย์นะครับ เดี๋ยวดูข้างหลังนะครับ นะครับ ปลั๊กไฟนะครับ เอามากับมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ มาตอนแรกเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ท่านสามารถอาจจะไปเปลี่ยนก็ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูข้างหลังนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ จะมีนะครับ aux in นะครับ aux out นะครับ MIDI in MIDI out นะครับ tape in out นะครับ ยังเป็นเทปอยู่นะครับ ยุคเป็นยุค 1984 นะครับ expansion pedal นะครับ มี foot control นะครับ pitch นะครับ ที่แปลกตาที่สุดคือจะเป็นชุดนี้นะครับสำหรับผม มันเป็นคล้ายๆ pitch bend นะครับ เป็นหมุนเอานะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่ากล้องไม่โฟกัส นะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัส ครับไปดูฝั่งนี้ครับ ไม่มีแตกนะครับ ปกตินะครับ ครับเก็บได้นะครับ ส่วนที่วางโน้ตนะครับ ต้องกดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กดจะเด้งขึ้นมานะครับ แปลกตาเลยนะครับ สวยนะครับ เครื่องนี้จะตอบโจทย์สำหรับท่านที่ชอบความวินเทจนะครับ เอาไปเล่นเพลงแจ๊สเพลงบลูนะครับ เข้ากันดีนะครับ วันนี้ก็มีเข้ามาใหม่ 2 เครื่องนะครับ เป็น PSRE 344 นะครับผม ไงก็สอบถามมาได้นะครับ ลงจังหวะไทยได้นะครับ รุ่นนั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะ ตั้ง กล้องสักครู่นะครับ จะรีวิวเสียงจังหวะให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ครับหลังจากเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ จะเป็นเสียงออร์แกนนะครับผม ตรงโซโล่นี้ก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับ ครับดังทุกคีย์นะครับปุ่มกดต่างๆสไลด์นะครับใช้ได้หมดนะครับ นี่เป็นเสียง แจ๊สออแกนนะครับ อันนี้ pipe organ นะครับ บาสนะครับ ฟลุตนะครับ บาสนะครับ สตริงนะครับ เมื่อกี้เป็นแอคคอร์เดียนนะครับโทษทีครับอันนี้สตริงครับ เปียโนนะครับ electric piano นะครับ เสียง music box นะครับ ฮาร์ปครับ เป็น Hawaiian guitar แจ๊สกีตาร์นะครับ เสียง vibe นะครับ มาริมบ้า เดี๋ยว ผมจะลองจังหวะให้ดูนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นปุ่ม Tempo นะครับ สามารถเลื่อนปรับลดเพิ่ม Tempo ได้นะครับ จังหวะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการอัดนะครับบันทึกเสียงที่เราเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะแล้วก็คอร์ดนะครับ ผมจะเลือกจังหวะสวิงนะครับแล้วก็เสียงแจ๊สออร์แกนนะครับ จะเริ่มจาก บันทึกคอร์ดกับเบสก่อนนะครับ ครับเมื่อได้คอร์ดกับเบสแล้วนะครับต่อไปผมจะอัด เสียงเมโลดี้นะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับทีนี้จะกดฟังนะครับให้กดที่ playback นี่ครับ playback ปึ๊บนะครับปึ๊บครับแล้วกดโน้ตใดโน้ตหนึ่งก็ได้นะครับก็จะเล่นขึ้นมาเลยนะครับ นะครับโอเคประมาณนี้นะครับก็ถือว่านะครับเป็นคีย์บอร์ดที่น่าเล่นนะครับเสียงแจ๊สออร์แกนเพราะนะครับส่วนตัวผมรู้สึก โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ Yamaha PSR นะครับโทษทีครับ Yamaha PS 6100 นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ